แนวหน้าค่ะ
พี่ทหารอยู่ที่อยู่ที่ฐานไหนล่ะครับ
พี่ทหาร
ตอนนี้พี่บำนะครับมาอยู่เนี่ยบ้านไทยนิยมพัฒนาหมู่ที่สิบเจ็ด ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เรามาเจอแม่ค้าที่เขามาทำอาหารผัดหมี่หรือว่าทำของหวาน และให้ทางทหารแนวหน้าอยู่ที่นี่ครับอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ของ ปราสาทตาควาย
ก็งานช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงออทิสติกบ้านไฟไหม้
อืม
ครับผมน้ำท่วมครับผมทั้งกลุ่มหลานย่าโมนไทยทีมก็จะเป็นตัวแทน
อืม
ครับผมจะมีทั้งหมดอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าท่าน
โอ้
แอดมินอยู่ทั้งหมดร้อยกว่าท่าน
โอ้
อยู่ทุกโซนมีโซนอีสานตะวันออกตะวันตกพระรามสองกรุงเทพสายใต้
กลุ่มใหญ่มากเลย ครับ
ครับผมก็จะช่วยเหลือสังคมแบบนี้ครับผมครับผมขอบคุณครับ
แนวหน้าค่ะ
มากี่วันแล้วครับพี่
เพิ่งมารวมตัวกันแม่ค้าในตลาด
จะไปจุดอื่นอีกไหมครับนอกจากจุดนี้แล้ว
มาวันนี้มาจุดนี้จุดแรก
จุดแรก
ชุดก่อนหลาย หลายจุดอยู่
ชุดก่อนมาหลายจุดอยู่
อืม
นะครับ
เขาหน้าดึกเลย
ไปดูตัวอย่างผ้าสักผืนกันนะครับไว้เช็ดปืนใหญ่เลยเหรอครับเนี่ย ครับ
จากขามสะแกแสงค่ะ
เหมือนกันเลย
ค่ะ
กลัวไหมครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
พูดตามความเป็นจริงกลัว
ใครใช้ได้ ได้มาถึงรอบที่สามแล้วหนึ่งสองเนี่ยยังไม่ยังคาใจอยู่ใช่ไหม
มี มี คาใจครับ
อืมอยากมาอีก
อยากมาอีกครับ
เด็กตั้งใจวาดมาให้โดยเฉพาะเลยค่ะมีมีหลายหน้าต้องให้พี่ทหารก็อ่าน
อืม ครับ
ครับ
โอ้นี่นะ
เนี่ยครับมีหลายอย่างอยู่ครับบทความ
เดี๋ยวเราจะส่งไปถึงฐานยังไงครับทีนี้
เดี๋ยว
ยบมี มี
แม่หวังแล้วจัดการให้
แล้วมีหน่วยแล้วฝากไปให้ของร้านเขียว
อ๋อเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เด็กๆแล้วผู้ใหญ่แล้วทุกรุ่นทุกวัยเลยครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับทหารแนวหน้า
อันนี้โรงเรียนขามแสง
ครับรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่เขา
ไม่ได้เขียนไม่ได้ช่วยไม่ได้เขียน
อยู่ถึงโคราชอำเภอขามสแกแสงก็ยังมากันถึงที่นี่เลยนะครับ
ครับผม อันนี้ส่วนผมอยู่อำเภอเมืองครับครับผม
ยังยังมีอีกนะคะจากโรงเรียนเทศบาลพวก
คนไหนวาดมา
ของน้องๆจากโรงเรียนจรัสพงศ์วิทยาค่ะอันนี้
อืม ขอเป็นกำลังใจให้พี่พี่ทหารทุกคนปกป้องพื้นแผ่นดินไทยไว้ให้ได้ขอให้พี่พี่ทหารและพี่น้องประชาชนทุกคนปลอดภัยส่งใจให้ครับ
ค่ะของนครราชสีมา
อืม พออยู่ในเมืองเลย
เยอะมาก
พอรวบรวมมาให้แบบนี้เราก็จะเอาไปส่งให้กับทหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาอ่าน
กำลังใจจากเด็กๆน้อยๆจากประชาเอ้ยจากประชาชนประเทศไทยนะคะ
ไอ้ครับ อืม
ค่ะ
เด็กหญิงขวัญทิพย์ คำพิมมูลนะครับ
เยอะมากเยอะมาก
ครับตอนนี้บรรยากาศด้านหลังที่ศาลากลางหมู่บ้านไทยนิยมก็ยังคงมีอยู่เหตุการณ์แบบนี้ตลอดนะครับต้องช่วยเหลือกันแต่เราจะไปทำงานกันแล้วครับก็เอาเรื่องดีๆของที่นี่ไปฝากกับทุกท่านนะครับ นะเราเห็นบรรยากาศวันนี้เลยครับศุกร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่ครับที่บริเวณใจกลางหมู่บ้านไทยนิยมพัฒนาหมู่สิบเจ็ด ที่ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ